กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้อาร์ทแสนแปดจะพาพวกท่านมารับชม ตำหนักสักลายมือเศรษฐี โดยอาจารย์กานต์ คุ้มการมหาเศรษฐีนะครับ ตามมารับชมกันเลยครับ
Okay. Yeah.
ครับ พอสักจุดมหาโภคทรัพย์เสร็จแล้ว อาจารย์กานต์ก็จะลงณสุวรรณหัตถาให้นะครับ จุดมหาโภคทรัพย์ เปิดจุดเปิดชะตาชีวิต ตามเส้นลายมือ โชคลาภลาภลอย ชื่อเสียงประสบความสำเร็จ สุขภาพดี อสังหาริมทรัพย์ธุรกิจฐานะดีขึ้น โชคแบบฟุกๆมาแบบง่ายๆ ดึงดูดทรัพย์ต่างชาติ ครอบครัวความรักที่ดีขึ้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่ลูกค้าแน่นๆครับนี่ครับ
ในห้องก็จะเป็นการสักคิ้วเพิ่มโหงวเฮ้งบนใบหน้านะครับ สักนชาลิติหัวใจพระศรีวลี เด่นด้านเมตตาค้าขายและโชคลาภนะครับ ลงณหน้าทองครอบพระลักษณ์ลงสาริกาเสริมเสน่ห์เมตตาครับผม ลูกศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาก็หลั่งไหลกันมาต่อคิวสักยันต์กันล้นตำหนักเลยนะครับ ครับ ต่อไปนี้ก็จะให้อาจารย์การแนะนำตัวนะครับ มารับฟังกันเลยครับผม
สวัสดีค่ะ อาจารย์การนะคะ อาจารย์การปกติเนี่ย ทำอาชีพเกี่ยวกับการสักคิ้วโหงวเฮ้งนะคะแล้วก็ดูดวงแล้วก็การสักลายมือเศรษฐีนะคะวันนี้เราก็จะมาแนะนำในเรื่องของการสักลายมือเศรษฐีแล้วก็มาแนะนำอาจารย์อีกท่านหนึ่งเรียกว่าซินแสนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะซินแสเฟยเหมียวนะคะ ซินแสเฟยเหมียวก็คือตอนนี้เปิดเพจดูดวงจีนนะคะ เกี่ยวกับดวงอาชีพนะคะ ฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งนะคะ ซินแสเฟยเหมียว เป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับอาจารย์การในเรื่องของการสักลายมือเศรษฐีนะคะ วันนี้ จะมา เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยทำไมเราได้มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะทำไมเราถึงได้มาสักด้วยกันก็คือ ซินแสเฟยเหมียวนะคะ ตัวเราเองเนาะได้ไปสักเรียนสักลายมือเศรษฐีแต่ไม่สามารถสักลายมือตัวเองได้นะคะ เป็นหมอดูหรือเป็นช่างสักหรือสักลายมือไม่สามารถสักลายมือตัวเองได้เนาะเราก็เลยทักเข้าไปหาอาจารย์การซึ่งเป็นศิษย์
ไม่สามารถสักตัวเองได้
เรียนรุ่นเดียวกันมานะคะ ให้อาจารย์การสักให้พออาจารย์การสักให้แต่ดูในมือเราอ่ะจะไม่มีรอยสักเนาะเพราะว่าเราสักเป็นแบบสักน้ำมันนะคะ ให้อาจารย์การสักให้ผลตอบรับกลับมาก็คือ ลูกดวงเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันจากที่เราไม่มีความมั่นใจว่าตัวเราจะเป็นชินแสได้ทุกวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จนะคะ จาก เป็นแม่ค้าขายออนไลน์อยู่แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะมีออเดอร์เข้ามาเยอะนะคะ ตอนนี้ก็คือ happy มีความสุขนะคะ เนาะ
ส่วนของพี่การนะคะหรือว่าอาจารย์การเรียกพี่การแล้วกันนะคะก็เหมือนกันค่ะเราเป็นช่างไม่ว่าช่างสักคิ้วก็ไม่สามารถสักคิ้วตัวเองได้เราเป็นช่างตัดผมก็ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้เราเป็นช่างสักลายมือหรือเป็นหมอสักลายมือเราก็ไม่สามารถสักให้ตัวเองได้นะคะก็แลกเปลี่ยนกันค่ะก็สลับให้ซินแสเฟยเหมียวหรือคุณเหมียวสักให้แต่ของพี่การจะสักเป็น สีเขาเรียกว่าสักสีหมึกนะคะ ที่เห็นสีแดงๆอ่อนๆอยู่ที่บนฝ่ามือนะคะ อันนี้คือสักมาแล้วแล้วก็กำลังจางนะคะ เส้นลายมือที่เราสักตรงนี้ค่ะ จะอยู่กับเราไม่นาน จะอยู่ประมาณบางคนก็3อาทิตย์ บางคนก็ 1-2 เดือนนะคะ อยู่ที่ว่าใครชอบสักแบบไหน ถ้าอยากสักสีแดงก็ได้ ถ้าอยากสักน้ำมันว่านก็ได้นะคะ แต่ตั้งแต่สักลายมือมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เติมตลอดก็จะให้ซินแสเฟยเมี่ยวเป็นคนสักนะคะ แล้วสักออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าปังตลอด ลูกค้าที่ร้านเนี่ยไม่เคยขาดสายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงหรือว่าสักคิ้วหรือสักลายมือเองก็เถอะ คือลูกค้ามีตลอดไม่เคยขาดสาย แค่ว่าเราความปังของเราแทบไม่มีเวลาที่จะประกาศให้โลกรู้อะค่ะ ก็เลยตกลงกันว่า เอ๊ะ เราลองมารวมทีมกันไหมศิษย์สำนักเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะเราลองมาดูว่าเราเปิดสักลายมือด้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช
แล้วก็สักทั้งสองแบบนะคะ
่
ทั้งมีสีแล้วก็สักน้ำมันว่าน ว่าเราสองคนสักแล้วจะมีความปังแค่ไหน ท่านใดอยากรู้นะคะ ลอง
ทักเข้ามาถามได้นะคะในเพจของเราการสักลายมือณตรงนี้นะคะที่เรามานั่งอยู่2คนไม่ใช่ว่าเราแยกกันสักนะคะไม่ใช่อยากสักกับซินแสเฟยเมี่ยวก็มาสักที่เราอยากสักกับอาจารย์กานต์ก็ไปสักที่อาจารย์กานต์ไม่ใช่นะคะคือเราอยู่ด้วยกันสักให้กับลูกดวงนะคะเราทั้งคู่จะสักให้กับลูกดวงใครอยากรู้ขั้นตอนการสักเอ๊ะทำไมใช้ช่างสัก2คนเลยใช้ อาจารย์ทั้งสองคนสักเลยเราอยากให้ทุกคนเข้ามาพิสูจน์ว่าใช้อาจารย์สองคนสักแล้วจะมีความปังความรวยมากแค่ไหนเพราะว่า
ใช่ค่ะใช่
เราต่างคนต่างแลกให้กันสักใช่ไหมคะเรายังปังยังรวยกันขนาดนี้เรายังแบบใช่ปังคู่ขนาดนี้นะคะถ้าลูกดวงให้อาจารย์สองคนให้เราสองคนสักให้จะปังแค่ไหนเราอยากให้คุณเข้ามาพิสูจน์นะคะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาสักหรือใครที่ไม่มั่นใจว่ากลัวค่าครูจะแพงค่าสักจะแพงหรือเปล่าอาจารย์สองคนรวมกันบอกได้เลยว่าไม่แพงนะคะทักเข้ามาถามก่อนได้นะคะที่เพจของเราสองคนเนาะเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเรามีความปังคู่เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะใครที่อยากปังอยากรวยนะคะฝากด้วยนะคะอาจารย์การแล้วก็ซินแสเฟยเมี่ยวค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์ทแสนแปดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ